สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมกอล์ฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับรถสุด Sexy นะผมดีไซน์แบบกระทัดรัดนะฮะเหมาะกับคุณผู้หญิงเหมาะกับคุณผู้ชายดีไซน์มันจะดูแบบสปอร์ตคูเป้หน่อยนะผมเป็นแต่ว่ามันเป็น 4 ประตูนะแต่ว่าการดีไซน์ของเขาอ่ะมันจะออกแบบแนวคูเป้รถสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะผมหลายๆท่านนี่เห็นครั้งแรกแล้วแบบถูกใจใช่เลยรุ่นนี้กูต้องได้ขับนะครับผมวันนี้มาแล้วนะผมกับเจ้า Mercedes-Benz CLA 250 AMG Dynamic นะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดนะเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้านะผมแรงบิดของเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้อยู่ที่ 350 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์แรงสะใจแน่นอนนะผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับว่าคันนี้จะน่าสนใจแค่ไหน เรามาฟังข้อมูลก่อนนะผมที่ผมต้องนั่งเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อผมยืนเมื่อไหร่รถคันนี้จะดูเล็กทันทีนะผมจะยืนให้ดูนะอ่ะปึ๊บนะคือตัวรถมันจะดูเล็กทันทีนะครับผมอ่ะเรามาฟังข้อมูลของเจ้าคันนี้นะผม Mercedes-Benz CLA 250 AMG Dynamic นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรแรงม้าอย่างที่บอกไป 211 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ Dual Clutch 7 Speed นะครับผมก็เป็นเกียร์ที่ขับสนุกนะ Dual Clutch นี่ผมชอบนะครับผมขับสนุกดีนะผมคันนี้ปีโมเดล 2015 จดทะเบียน 2016 นะครับผมเลขไมล์ที่ใช้งานไป 160,000 กิโลนะราคาจำหน่ายนะตอนนี้อยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับผม ราคาน่าสนใจนะฮะดีไซน์สวยสปอร์ตคูเป้น่ารักน่ารัก Sexy Sexy หน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาตามชมความสวยงามของเจ้าคันนี้ดีกว่าเริ่มจากภายนอกกันก่อนเนาะภายนอกของเจ้าคันนี้เนี่ยผมดีไซน์เอาเรื่องดีไซน์ก่อนออกแบบเนี่ยงานออกแบบของคันนี้เนี่ยคือเขาออกแบบมาเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นนะครับผมเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นนะฮะเจาะกลุ่มวัยทำงานนะวัยแบบวัยกลางคนหน่อยนะครับผมชอบความสปอร์ตนะผมแต่ในงบประมาณที่ไม่สูงมากนักนะครับผมคันนี้เนี่ยออกมาเจาะกลุ่มนั้นเลยนะผมด้านหน้าคุณจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bright Xenon นะฮะเป็นไฟ Bright Xenon นะไม่ใช่ LED นะครับผมแสงสว่างบอกเลยว่าสว่างไสวสะใจแน่นอนนะผมแล้วก็การดีไซน์กระจังด้านหน้าก็จะเป็นทรง Diamond Grille นะครับผมนะทรงนี้เนี่ยกระจังแบบนี้หลายๆท่านเนี่ยซื้อไปแต่งในรุ่น C Class ในรุ่น E Class นะครับผมนี่จุดเริ่มต้นมันมาจาก CLA นี่แหละนะฮะนี่เป็นกระจัง Diamond Grille นะครับผมสวยมากนะครับสวยมากเลยนะฮะเป็นโลโก้ดาวใหญ่อยู่ตรงกลางเนาะด้านล่างกันชนการออกแบบก็จะออกมาแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะผมไม่มีไฟตัดหมอกด้านล่างให้นะ ไม่มีนะครับผมการออกแบบเขาจะดูแบบสปอร์ตนะฮะดูแบบสปอร์ตคูเป้เท่ๆนะครับผมเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นมี parking sensor ให้นะครับผมมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้าให้นะผมก็ตามสไตล์รถยุโรปอยู่แล้วนะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้าสีสันโดยรอบด้านหน้านี่สวยนะครับผมเพราะว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรให้หมดแล้วนะฮะด้านหน้าก็คือแบบสวยๆใสๆเลยแล้วสีนี่สีสวยมากไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมเรามาดูด้านข้างกันต่อนะฮะในส่วนของด้านข้างนี่สวมใส่ล้อแม็กลาย AMG ลาย AMG 5 ก้านนะครับผม 5 ก้านคู่ดูสวยมากนะฮะขนาด 18 นิ้วนะผมนี่ขนาด 18 ยางที่สวมใส่อยู่เนี่ยเป็นยางปี 2019 นะผมเป็นยาง run flat นะฮะยาง run flat ก็คือยางนิรภัยนะผมเวลาเจอตะปูตามก็สามารถที่จะวิ่งไปหาร้านปะยางได้ ในระยะทางที่แบบ ประมาณ50 กิโลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตามสเปคที่เขาบอกนะฮะ ก็คือมันสามารถที่จะขับต่อไปได้นั่นเองนะผมโดยที่ไม่ต้องแบบมากังวลว่ายางมันจะแบนยางมันจะรั่วอะไรหรือเปล่านะผมเป็นยางนิรภัยนะผมที่ทางค่ายยางต่างๆเขาก็วิจัยอะไรมาเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับผมนี่ก็ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะผมแต่ว่าถ้าอนาคตคุณต้องเปลี่ยนยางเนี่ยก็แนะนำว่าคือถ้างบประมาณมีจำกัดเปลี่ยนเป็นยางธรรมดาก็ได้แล้วก็พกในส่วนของน้ำยาปะยางกับเครื่องเติมลมยางไฟฟ้านะครับผมติดรถเอาไว้นะผมก็สามารถช่วยเหลือได้นะผมมีเซ็นเซอร์ตรวจจับลมยางให้ด้วยนะในส่วนของรถยนต์คันนี้นะผมอ่ะถ่ายขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะถือว่าดีเลยนะผมแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ย Mercedes-Benz ยังไม่มีในส่วนของแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะ ในรุ่นนี้ไม่มีนะครับผมก็มีแค่พับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าเท่านั้นนะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถแต่ไม่มีระบบ keyless นะครับผม CLA 250น่ะ มันโดน คือมันจะบอกว่าไงดีมันถูก base ออกมาจากตัว A class นะครับผมก็คือเหมือนเอา A class มาออกแบบดีไซน์ใหม่เปลี่ยน look มันใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าฟังก์ชันที่ทาง A class มีเนี่ย CLA ไม่ได้มานะครับผมอย่างระบบ keyless อะไรพวกนี้ จะมีใน A250 แต่ใน CLA 250เนี่ยดันไม่มีนะผมตรงนี้แอบเสียดายมากๆกุญแจรีโมทเป็นแบบเดียวกันนะครับเป็นกุญแจรีโมท Immobilizer แบบรุ่นใหม่ๆของ Benz เป็นแบบนี้นี่นะฮะนี่คือรีโมทของเขาแต่ keyless ไม่ให้มานะผมอันนี้แอบเสียดายมากๆนะครับน่าจะให้มาหน่อยเนาะด้านบนหลังคานะครับผมได้หลังคา panoramic glass roof นะฮะ ก็เป็นหลังคาสลูปขนาดใหญ่ดูสวยงามดูเท่นะผมนี่เป็นจุดขายของ Mercedes-Benz เขาเลยนะฮะหลังคาแบบนี้นะผมเสาอากาศทรงครีบฉลามสีดำเงา นะดูสวยมากๆนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมชอบ CLA อย่างหนึ่งก็คือประตูของเขาเนี่ยเป็นแบบกระจกลอยเหมือนรถคูเป้เหมือน E250 คูเป้เหมือน C Coupe นะฮะเนี่ยเวลาเปิดมาเห็นปะมันเป็นแบบกระจกแบบลอยแบบนี้มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูแบบดูน่าใช้ดูน่าสนใจดูแบบเข้ากับวัยรุ่นดีนะผมเนี่ยเห็นปะเป็นกระจกแบบลอยเนาะแต่มันก็มีข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับผมกระจกแบบนี้เนี่ยมันดูสวยก็จริงนะฮะแต่ว่าเวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ยมันจะกันเสียงลมไม่ค่อยดีนะครับผมอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลกันเนาะอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับผมการดีไซน์ก็ดูสวยงามนะผมคันนี้ยังไม่ได้ตัวยังไม่ใช่เป็นตัว LCI นะยังไม่ใช่แบบเป็น Facelift นะฮะยังเป็นแบบ รุ่นก่อน Facelift นะผมไฟท้ายก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะผมก็จำเอาไว้เนาะสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะผมเป็นไฟ LED เนาะมีโลโก้ CLA 250 นะครับผมดูสวยงามดีมีกล้องมองหลังให้นะแต่กล้องมองหลังเนี่ยจะเป็นแบบซ่อนนะจะเป็นแบบซ่อนอยู่ตรงนี้นะผมเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยกล้องมันถึงจะสไลด์ออกมานะครับผมก็จะเป็นแบบสไตล์ของเบนซ์น่ะกันเลนกล้องมันเป็นรอยเนาะกันชนด้านท้ายเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตพร้อมปลายท่อสแตนเลสคู่นะครับผมก็จะมีการทำลวดลายเป็นแบบลายตะแกรงหน่อยแต่ว่ามันไม่ใช่ตะแกรงนะมันเป็นทำเป็นแค่ลวดลายเฉยๆแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะผมก็ทำมันเป็นเหมือนแบบตัวรีดอากาศแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกตันๆเฉยๆแค่ทำให้มันออกมาแบบเหมือนรถสปอร์ตนะฮะเหมือนมีการรีดอากาศอะไรพวกนี้นะผมแต่จริงๆแล้วตัวรถคันนี้เนี่ยค่าแรงเสียดทานของอากาศเนี่ยต่ำมากๆนะครับผมคือเขาวิจัยมานะตัวรถเนี่ยมันเป็นแบบว่าโค้งมนนะมันจะลู่ลมมากๆสำหรับ CLA 250 นะครับผม มันเป็นการออกแบบที่ลู่ลมที่สุดในของ Mercedes-Benz แล้วนะฮะถือว่าโอเคเลยนะผมนี่คือในส่วนของภายนอกนะฮะสีสันโดยรอบเรียบร้อยพร้อมใช้สีขาวสวยงามริ้วรอยไม่มีนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะโอเคเลยไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะผมก็คือท่านใดที่สนใจเนี่ยเอาไปดูแลต่อได้เลยนะครับผมก็ไปล้างทำความสะอาดนะสัปดาห์ละ2ครั้งขัดเคลือบสีเดือนละครั้งอย่างนี้นะมันก็จะดูใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องโครงสร้างกันต่อครับผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของเขานะครับผมของรถยนต์ Mercedes-Benz CLA 250 AMG คันนี้นะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมก็ขนาด 2.0 ลิตรเบนซินเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมรหัสเครื่องยนต์ก็ M270 นั่นแหละนะครับแรงม้าของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับผมมาพร้อมระบบส่งกำลัง Dual Clutch 7 Speed นะครับผมหรือว่า 7G-DCT นะครับผมนะก็ย่อมาจาก Dual Clutch Transmission นั่นแหละนะฮะก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ให้อารมณ์สปอร์ตนะผมช่วงลงช่วงล่างเขาถูกเซตออกมาเนี่ยในความเร็วต่ำนะครับผมไม่เกิน 100นะฮะช่วงล่างเขาจะแน่นและ firm มากๆนะครับผมคือการซับแรงสั่นสะเทือนนะฮะการเข้าโค้งนะครับผมการขับในเมืองต่างๆเวลาขับด้วยความเร็วต่ำเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยไม่ได้หนักมากพวงมาลัยน้ำหนักกำลังพอดีใช้งานคล่องตัวนะครับผมไม่เอาต้องออกแรงอะไรมากเวลาเราเข้าซองถอยจอดนะฮะก็ถือว่าดีในความเร็วสูงเนี่ยของรถยนต์ CLA 250 นะครับผมช่วงล่างเหมือนกับถูกปรับเซตมาให้มันนุ่มขึ้นนะฮะ คือมันก็แปลกดีนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ยเราต้องการช่วงล่างที่มันแน่นใช่ไหมให้มันหนักนะครับผมเราจะได้ควบคุมรถได้อยู่นะแต่เจ้า CLA เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งเมื่อเราขับด้วยความเร็วประมาณ140 150 160แถวๆนี้นะฮะช่วงล่างเขาจะเหมือนกับมันนิ่มขึ้นทำให้เวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ยอาจจะควบคุมรถได้ไม่ค่อยดีนักนะผมอันนี้ก็ถือเป็นจุดด้อยของรถยนต์คันนี้นะผมคุณต้องมาลองขับเองแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำว่าให้ขับเร็วขนาดนั้นนะฮะมันอันตรายนะผมจริงๆแล้วขับทั่วไปก็ 80 120 103แถวๆนี้แหละนะผมก็ถือว่าโอเคนะผมรถยนต์คันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผมถือว่าขับดีมากๆนะครับเกียร์ก็ฉลาดด้วยนะฮะในส่วนโครงสร้างนะผมคันนี้โครงสร้างเดิมสวยเลย ไม่เคยถอดไม่เคยแกะแม้แต่ชิ้นส่วนนะครับผมเนี่ยฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะฮะแก้มด้านข้างก็ไม่เคยถอดทำสีนะครับผมเนี่ยนี่คือสีเดิมจากโรงงานนะครับผมคานด้านหน้าสภาพเดิมๆเป็นคานสแตนเลสนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะ สภาพสวยนะครับผมสวยมากคันนี้เนี่ยคุณได้ไปนะบอกเลยว่าโชคดีมากๆโครงสร้างเดิมนะฮะเครื่องยนต์ก็แน่นๆฟิตๆนะผมไม่มีแบบปัญหานู่นนี่นั่นนะผมขับสนุกมากๆนะครับคันนี้เนี่ยคุณได้ไปบอกเลยว่าโชคดีสุดๆไปเลยนะครับผมเรามาดูด้านข้างกันนะครับผมด้านข้างของ CLA 250 เนี่ยมันจะดูยากนิดนึงนะผมเวลาเราดึงขอบยางลงมานะไอ้รถประเภทที่แบบเป็นกระจกแบบลอยแบบนี้นะครับผมขึ้นดึงลงมามันดึงได้นะผมแต่เวลาใส่กลับดีๆนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีตัวล็อกนะผมเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวล็อกเห็นไหมตัวขอบยางมันจะมีเขี้ยวล็อกกับด้านในตรงนี้เห็นไหมมันจะมีร่องด้านในนะครับผมเวลาใส่กลับแบบใส่ดีๆไม่งั้นเสียงลมมันเข้านะฮะเนี่ยเวลาดึงออกมาก็ดึงแบบปกติทั่วไปนะครับผมโครงสร้างด้านข้างก็ดูสติกเกอร์ก่อนเลยนะฮะง่ายๆเลยดูสติกเกอร์อยู่หรือเปล่านะครับผมมันจะเป็นตัวเลขตัวถังของตัวรถ นะฮะเนี่ยมีเลขรหัสตัวถังของเขานะมี QR code อะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้คือสภาพสวยๆสภาพเดิมๆจากโรงงานผลิตไม่เคยมีการซ่อมสีไม่เคยมีการซ่อมบำรุงในส่วนของตัวถังนะครับผม เนี่ยสภาพสวยเลยนะฮะคือทั้งบานเนี่ยสภาพดีนะผมเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ที่เดิมนะผมเวลาใส่กลับนะครับผมเวลาใส่กลับนะ ก็ ค่อยๆค่อยๆจับยัดเข้าไปนะครับผมค่อยๆกดมันเข้าไปมันจะมีรู้สึกเสียงดังกรึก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 นะฮะ อันนั้นคือเข้าล็อกมาแล้วนะครับผมแต่ถ้าคุณกดเข้าไปแล้วมันมีความเบี้ยวนะครับมันเบี้ยวแบบเบี้ยวแบบเบี้ยวแบบนี้เบี้ยวแบบเบี้ยวออกมาอย่างเงี้ยนะอันนี้คือไม่ตรงล็อกเราต้องดึงออกมาแล้วก็ดันมันกลับเข้าไปใหม่นะครับผม แล้วก็กระแทกกระแทกมันเข้าไปแบบนี้ฮึบอันนี้คือกลับเข้าไปที่เดิมแล้วนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะฮะโครงสร้างนะเรามาดูบานท้ายกันต่อนะครับ บานท้ายก็เหมือนบานหน้าเลยนะฮะเพราะว่าเขาทำกระจกแบบลอยเหมือนกันเนาะดึงลงมาดีๆดึงมันตรงๆแบบนี้ นี่นะครับผมคุณก็จะเห็นในส่วนของโครงสร้างด้านในนะฮะโครงสร้างสภาพสวยเม็ดอาร์คสภาพเดิมนะครับผมด้านหน้าด้านหลังตรงกลางแผ่นเหล็กที่ทับซ้อนกันเป็น layer อยู่คุณก็จะเห็นได้ชัดสภาพดีนะครับผมคันนี้ confirm เลยว่าสวย 100% นะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนอ่ะเดี๋ยวขอเก็บกลับเข้าไปที่เดิมก่อนฮึบรถประเภทนี้มันจะเก็บยากนิดนึงนะครับมันจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะ ก็ต้องค่อยๆใส่ค่อยๆตบ ค่อยๆตบมันเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ด้านท้ายถึงจะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของ CLA เนี่ยจุดขายของเขาเลยคือการขนสัมภาระเว้ย ถึงจะเป็นรถที่มันดูแบบสปอร์ตแต่ว่าพื้นที่การขนของดูนะโคตรกว้างเลย กว้างมากนะครับนี่คือแม่งกว้างจริงๆนะฮะขนกระเป๋าเป้ขนกระเป๋าลาก ขนถุงก๊อฟขนได้นะขนได้เพราะว่าอะไรคือถ้าถุงก๊อฟมันยาวเกินไปเนี่ยคุณสามารถพับเบาะได้แบบ 60-40 นะแล้วมันพับง่ายมากๆพับแบบ เหมือนรถแบบรถเก๋ง5ประตูเลยอ่ะมันจะมีสลักให้ดึงนะฮะอยู่ตรงนี้ด้านข้างของเบาะปุ๊บเมื่อเราพับแล้วเนี่ยพื้นที่มันก็จะเพิ่มเยอะเลยเห็นปะแล้วก็เป็นพื้นเรียบไปเลยนะเห็นไหมมันเป็นพื้นเรียบไปเลยทำให้เราขนของได้เยอะมากๆมันพอๆกับรถเก๋ง5ประตูเลยพอๆแบบกับ SUV สักคันหนึ่งเลยนะมันดูดีนะมันดูดีมากนะครับผมคือถ้าคุณไม่ได้นั่งเยอะไม่ได้นั่งแบบ4คน5คนแต่ว่าเน้นขนของเป็นหลักแต่อยากได้รถแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยคันนี้คือแม่งตอบโจทย์เลยนะตอบโจทย์เลยนะผมนั่งกัน2คนแล้วขนของเยอะๆแล้วมันขนได้นะเว้ยมันขนได้นะผมแล้วก็ฝาท้ายของเขาไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็นฝาท้ายแบบธรรมดาการดูแลรักษาก็จะประหยัดลงไปเยอะเลยนะครับผมถือว่าดีมากนะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับผมภายในบอกเลยว่าแจ่มมากๆเป็นแบบดีไซน์สวยๆสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับผมตามเลยครับ เรามาดูภายในของ CLA 250 AMG คันนี้นะผมภายในอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับผมคือเขาการดีไซน์เนี่ยมันจะแบบสปอร์ตหน่อยนะผมถึงจะเป็นรถเก๋งสุดหรูขนาดไม่ใหญ่นะผมแต่การดีไซน์ของเขาเนี่ยบอกเลยว่า โคตรสวยนะผมดูอย่างเบาะนะครับผมเบาะเนี่ยจะเป็นวัสดุ2แบบนะฮะไอ้ส่วนที่เป็นหนังเนี่ยจะเป็นหนังอาร์ติโก้นะครับผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะผมเป็นหนังนั่นแหละเป็นหนังแท้นั่นนะก็ดูเท่ดีนะผมแล้วตรงกลางตรงนั่งตรงที่เรานั่งสัมผัสเนี่ยเป็นไมโครไฟเบอร์นะผมเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะไรก้าๆเนี่ยสักอย่างนะผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ละกันนะฮะ มันดูเท่ดีนะผมมันเหมือนกับเหมือนเบาะหนังกับหนังกลับเหมือนรถแพงๆอ่ะเบาะถ้าเป็นแพงๆมันจะเป็นหนังกลับใช่ไหมแต่ว่าไอเนี้ยมันไม่ใช่มันเป็นไมโครไฟเบอร์มันเป็นผ้านะผมแต่ผิวสัมผัสโคตรดี นะผิวสัมผัสดีมากนะผมแล้วตัวตำแหน่งเบาะเนี่ยมี ISOFIX ให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะผมแล้วก็ตรงแผงประตูนี่ก็ใช้วัสดุเดียวกับตัวทำเบาะนะครับผมตรงที่พักแขนเนี่ยเป็นหนังอาร์ติโก้เหมือนกันนะผมแล้วก็ตรงแผงข้างเนี่ย เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แบบเดียวกับไอเนี้ยเหมือนเลยนะครับผมแล้วก็บุนุ่มมาวัสดุโคตรดีนะฮะวัสดุดีมากมือจับประตูนี่เป็นแบบสแตนเลสนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเงานะฮะมันจะเป็นกึ่งด้านนิดหนึ่งนะผมคือวัสดุมันดูดีอะมาตั้งแต่เราเปิดประตูเข้ามาก็มันดูแบบน่านั่งแล้วอะแต่ว่าเวลาเรานั่งจริงจะเป็นยังไงเพราะว่ารถเนี่ยมันหลังคา slope ลงอย่างนี้มากๆเลยนะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูนะผม ปึ๊บนี่ เมื่อเราขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยถ้าคนตัวใหญ่ตัวสูงนะผมไม่แนะนำให้นั่งด้านหลังเพราะว่าอะไรรู้ว่า อย่างที่บอกไปมันเป็นเหมือนรถคูเป้รถคูเป้แน่นอนว่าด้านหลังนั่งไม่สะดวกอยู่แล้วนะผมเวลาเราคุณตัวสูงตัวใหญ่สูง185แบบผมเนี่ยหัวมันติดเห็นไหมหัวมันติดนะผมแล้วถ้าคุณนั่งแบบว่านั่งให้เต็มตูดนะแบบตูดไม่ถลายไปข้างหน้านะ คุณต้องนั่งก้มหัวอย่างเงี้ยซึ่งมันในชีวิตจริงมันนั่งไม่ได้อยู่แล้วนะผมในชีวิตจริงคอคุณจะเคล็ดแน่นอนนะเวลาเดินทางไกลนะถือว่าด้านหลังเนี่ยเหมาะกับคนตัวเล็กนะผมเหมาะกับตากล้องอย่างเงี้ยตากล้องเนี่ยนั่งได้นะผมสูงประมาณ 165 170เนี่ยนั่งได้ แต่ถ้าสูงเกินนี้คุณจะนั่งไม่ได้แล้ว หัวคุณจะติดนะผมมันจะอึดอัดมากๆนะคือการดีไซน์มันสวยก็จริงนะเว้ยแต่ว่าการนั่งใช้งานเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์คนตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ผมขอติคือเราเห็นภายนอกเนี่ยมันดูสวยงามมันดูหรูหราแต่เมื่อคุณดึงไอ้ที่พักแขนลงมาเนี่ย คุณจะเห็นก้าน <laughs> คุณจะเห็นก้านของที่พักหัวหมอนเสริมตรงนี้นะครับผมคือมันดูไม่สวยเลยการเก็บงานมึงอะไรวะเนี่ย มันไม่โอเคใช่ไหมมันดูแบบเฮ้ย นี่มันเบนซ์นะเว้ยแต่ว่าดูดิการเก็บงานของเขาเนี่ยคือต้องเอาขึ้นมาขนาดนี้ถึงจะไม่มีนะผมมันถึงจะดูโอเคหน่อยแต่ว่าถ้าคุณเอาลงมาสุดอ่ะ มันไม่ใช่เว้ยมันเห็นก้านในนั่นโผล่มามันดูไม่ดีอ่ะแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยเป็นที่วางแก้วน้ำอย่างเดียวนะครับไม่มีด้านในเอาไว้เก็บของเหมือน C class เหมือน E class นะก็แต่ว่าให้ที่พักแขนมาก็โอเคแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือมีปลั๊ก outlet ด้านหลังให้1อันนะนี่ปลั๊ก outlet 12 โวลต์1อันนะครับผมแล้วก็มีช่องใส่ขยะเนาะที่วางของกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันอีกแล้วก็เยอะจังเลยนะฮะคือคุณเห็นเบาะคู่หน้าไหมดีไซน์มันจะดูสปอร์ตใช่ไหมเหมือนเบาะรถแข่งอะด้านในแม่งมีไฟด้วยเว้ย <laughs> เห็นป่ะมันมีไฟเห็นว่าไฟอัมพันเนี่ยมันซ่อนอยู่ในนี้ มันจะใส่ไฟในนี้มาทำไมวะตกแต่งเพื่อให้มันสวยงามอย่างนี้เหรอ จริงๆแล้วมันก็ ดีก็ได้นะถ้าพูดถึงความตกแต่งให้มันสวยงามแต่ว่าประโยชน์มันคงไม่มีอะไรอะเพราะว่ามันอยู่ด้านในเนาะคงเอามือจับอย่างนี้เหรอใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็บอกกล่าวกันว่ามันมีไฟในนี้นะครับผมประมาณนี้โอเคนี่คือด้านหลังนะฮะด้านหลังนะครับผมคุณก็ลองพิจารณาดูนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อครับ เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะผมด้านหน้านะฮะตัวเบาะคู่หน้านี่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมมี memory จดจำให้3ตำแหน่งนะผมมันจะอยู่ที่แผงประตูตรงนี้นะฮะก็ตามสไตล์ Mercedes-Benz อยู่แล้วคือ Benz เนี่ยเวลาปรับไฟฟ้าไม่ได้ปรับที่เบาะจะปรับที่แผงประตูนะครับผมเนี่ยก็ปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังนู่นนี่นั่นได้นะผมก็ปรับได้8ทิศทางทั้งคนขับและคนนั่งด้านข้างแล้วก็มี memory จดจำให้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างด้วยตรงนี้ดีมากๆยกนิ้วให้เลยนะผมไม่ได้งกนะฮะไม่ได้งก option ตรงนี้ในส่วนของวัสดุของเบาะนี่ก็เป็นวัสดุแบบเดียวกับด้านหลังนั่นแหละนะผมเป็นหนัง Artico แล้วก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ตรงกลางนะผมแต่ว่าเขาทำเป็นร่อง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 อย่างนี้นะผมมันดูเท่ดีนะมันดูเท่ดีนะผมแล้วก็ดันหลังได้ด้วยนะปรับดันหลังได้นะผมมีดันหลังให้สี่ทิศทางนะ โคตรดีอ่ะ ดีมากๆนะผมถึงแล้วก็ดีไซน์ของเบาะเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับผมในส่วนของข้อดีนะผมตัวเบาะเนี่ยมันเป็นเบาะแบบชิ้นเดียวกันนะผมเขาดีไซน์ออกมาตามสรีระของคนแล้วเวลาเรานั่งเนี่ยการนั่งขับขี่มันก็จะแบบอยู่ในตำแหน่งที่เขา fix เอาไว้แต่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขานะฮะที่เขาคิดว่าดีที่สุดนะครับผมอันนี้คือข้อดีนะส่วนข้อเสียก็คือมันไม่สามารถปรับหัวหมอนได้หัวหมอนมันอาจจะดันหัวดันศีรษะของใครหลายๆคนนะผมมันไม่ได้แบบเหมาะสมกับทุกคนนะคือบางคนมานั่งแล้วเอ้ยโอเคเลยว่ะนั่งแล้วรู้สึกดีไม่เมื่อยไม่ปวดหลังนะฮะคือบางท่านนั่ง C class นั่ง E class แล้วรู้สึกว่าปวดหลังแต่พอมานั่ง CLA แล้วมันไม่ปวดนะครับผมแต่มันก็มีบางท่านหลายๆท่านนะผมนั่งแล้วรู้สึกว่าไอ้หาเนี่ยมันดันหัวกูจังเลย นั่งแล้วคอมันกดอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะถ้ามันปรับได้มันจะดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีและข้อด้อยของเขานะครับผมคุณก็ลองพิจารณาดูหรือว่ามาลองนั่งดูก่อนก็ได้นะอันนี้ก็คือผมก็บอกให้ฟังกันเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งที่เบาะดีกว่านะแป๊บหนึ่งขอปรับเบาะก่อนนะครับ ปึ๊บ คือการขึ้นลงนะ อีกอย่างหนึ่งนะการขึ้นลงเนี่ยมันจะรถมันจะค่อนข้างต่ำนะครับผมคือถ้าเป็นคนที่มีอายุหน่อยเนี่ยอาจจะมีอาการแบบเมื่อยขาเมื่อยหลังอะไรอย่างนี้หน่อยนะเวลาเราก้าวขึ้นรถลงรถมันจะค่อนข้างเตี้ยนิดหนึ่งนะครับผมก็ลองมานั่งดูลองมาขึ้นดูแล้วกันนะฮะเวลาเราลงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบต่ำๆหน่อยนะผมต้องแบบออกแรงพยุงตัวอะไรนิดหนึ่งนะฮะก็บอกกล่าวกันเนาะอ่ะเรามาดู option ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะผมเริ่มจากพวงมาลัยนะฮะนี่พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสไตล์ AMG นะผม3ก้านนะฮะแล้วก็ท้ายเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น D shape หน่อยๆด้วยเนี่ยเป็นท้ายตัดก็ทำให้เวลาเราขึ้นรถลงรถก็หัวไม่หัวเข่าต้นขาเราจะไม่ติดนะผมมันจะไม่ติดกับพวงมาลัยนะครับผมเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยก็ถือว่าดีนะผมเป็นท้ายตัด D shape นะพวงมาลัย3ก้านด้านซ้ายเป็นในส่วนของการควบคุมหน้าจอ MID หน้าจอหน้าปัดตรงกลางนี่แหละนะครับผมเอาไว้ดูข้อมูลต่างๆนะอัตราการสิ้นเปลืองระยะทางนะผมอุณหภูมิภายนอกอะไรพวกนี้นะผมเนี่ยก็สามารถกดดูได้จากพวงมาลัยฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาเป็นในส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมรับสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะแล้วก็ voice command นะผมมีให้ใช้งานเนาะด้านหลังพวงมาลัยมีแป้น paddle shift ให้นะครับผมเอาไว้ shift เกียร์กันเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น dual clutch 7 speed แล้วก็มี manual mode ให้ใช้งานด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะค่อยบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไปถึง option ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับผมมี manual mode ให้ใช้งานคุณสามารถ shift เกียร์ได้จากด้านหลังพวงมาลัยนะผมและคันเกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะคันเกียร์ก็ตามสมัยนิยมของ Mercedes-Benz เขานะครับผมจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวานะฮะไม่ใช่ก้านไฟเลี้ยวเด้อนะ ด้านซ้ายเป็นในส่วนของ ที่เปิดไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนนะครับผมก็อยู่ก้านด้านซ้ายตรงนี้นะฮะด้านล่างมี Cruise Control นะฮะ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเนาะอยู่ก้านด้านล่างตรงนี้นะผมในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบปรับมือนะฮะไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะปรับมือนะครับผมไฟฟ้าไม่มีนะครับผมการปรับพวงมาลัยขึ้นสูงลงต่ำแล้วนี้ปรับมือนะครับผมเรามาดูตรงกลางกันบ้างนะฮะตรงกลางนี่ก็จะเป็นหน้าจอ command นะผมก็เป็น command เวอร์ชันที่ไม่ใช่เวอร์ชันท็อปนะผมฟังก์ชันต่างๆอาจจะมีไม่เยอะมากนะตัวระบบเนี่ยรองรับในส่วนของระบบนำทางอยู่แล้วแต่ว่าต้องไปซื้อ SD card มาเสียบนะครับผมก็จะมีในส่วนของระบบที่รองรับนะระบบนำทางนะครับผมอันนี้ต้องไปซื้อนะต้องไปซื้อเองนะครับผมเพราะในรุ่นนี้มันไม่มีแต่ว่าทำมารองรับเฉยๆนะ Radio นะครับ ในส่วนของ FM AM ทั่วไปนะผม media ก็อย่างที่บอกเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนแล้วนะฮะก็คือ USB AUX Bluetooth Audio นะครับผมอะไรพวกนี้นะผมหรือว่าแผ่นนะดูแผ่น DVD อะไรพวกนี้นะอยู่ใน media นะผม telephone นะผมก็เป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือรายชื่อแรงต่างถ้าเราเปิดอนุญาตเขาก็จะแสดงรายชื่อในโทรศัพท์ของเราขึ้นมาในหน้าจอนี้นะผมแล้วก็ในส่วนของระบบรถยนต์นะฮะการตั้งค่าต่างๆก็มีอยู่แค่นี้ไม่เยอะเห็นป่ะมันเป็น command ที่แบบเวอร์ชั่นแบบต่ำมากๆนะผมมันจะไม่มีแบบปรับแอร์ปรับนู่นนี่นั่นแบบเยอะ ปรับไฟ Ambient Light แบบ E class C class อะไรพวกนี้เนี่ยนะมันจะมีแค่นี้เมนูมันไม่เยอะนะครับผมก็มีการตรวจสอบระบบของตัวรถนะฮะอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยเปิดไฟนะมี Ambient Light มี Ambient Light ด้วยว่ะ Ambient Light ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะการตกแต่งของเขาถือว่าน้อยมากเลยนะฮะเนี่ยมันไม่เยอะนะครับผมแล้วก็เป็นเมนูภาษาอังกฤษด้วย นะมีประมาณนี้นะครับผมถัดลงมานะผมการตกแต่งคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสแตนเลสนะฮะเนี่ยเป็นลายเงินสแตนเลสนะผมช่องแอร์ก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตเป็นช่องแอร์กลมๆนะการดีไซน์ก็ทำเป็นรูปตัว X นะครับผมก็ดูเท่ดีนะฮะลงมาอีกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคีย์ลัดเกี่ยวกับวิทยุนะครับผม Radio Media Navi Telephone อะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยก็จะอยู่ในแผงตรงนี้นะผมคุณสามารถกดเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดโทรออกได้เลยนะมีแป้นโทรศัพท์ให้ที่มีช่องใส่แผ่นให้นะผมแล้วก็มีช่องใส่ SD card ในส่วนของระบบนำทางนะครับผมก็ไปซื้อมาใส่นะถ้าอยากจะใช้นะลงมาอีกไอเนี้ยปุ่มมันถลอกนะผม ปุ่มนี้นะผมเป็นปุ่มเกี่ยวกับโหมดการขับขี่นะผมแต่ไม่ใช่ Dynamic Select นะมันจะมีให้เลือกอยู่ 3 โหมดนะฮะมันจะมีตัว E ตัว S แล้วก็ตัว M นะผม E นี่ก็คือ Economy นะฮะ Economy ก็คือการขับแบบปกติทั่วไปนะผมก็เป็น normal mode ละกันนะฮะเรียกให้มันเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นโหมดที่เขาเซตเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเป็นโหมด default นะฮะตัว S ก็คือตรงชื่อเลย Sport Mode นะครับผม แล้วก็ตัว M ก็คือ Manual Mode นะครับก็สามารถที่จะเลือกขับขี่ตามสไตล์ของแต่ละท่านได้นะผมเวลากดไปเนี่ยหน้าปัดของฝั่งคนขับเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อันนี้คือโหมด E เห็นไหม Economy นะฮะโหมด S ก็คือ Sport นะครับผมแล้วก็โหมด M ก็คือ Manual นะฮะก็เข้าใจง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะอีกปุ่มหนึ่งไอ้ปุ่มด้านขวาเนี่ยไอ้ปุ่มเนี้ย คือปุ่ม Idle Start Stop นะครับผมเวลาเรากดไปปุ๊บโลโก้ตัว A ที่อยู่ตรงหน้าปัดก็จะหายไปนะครับผมอ่ะไอตัว A โผล่ขึ้นมานั่นแหละ เวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยเครื่องยนต์มันจะดับนะไอโหมดนี้นะผมถ้าคุณเปิดใช้งานให้มันมีตัว A ขึ้นที่หน้าปัดแบบนี้ เวลาจอดไฟแดงปุ๊บเครื่องจะดับนะฮะเครื่องยนต์จะดับเวลาเราเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์จะติดคล้ายๆกับนิสสันมาร์ชนิสสันอัลเมร่าโตโยต้าฟอร์จูเนอร์รุ่นใหม่ๆนั่นแหละรำคาญกดปิดไปเลยนะครับผมให้ไฟมันดับไปนะผมอันนี้คือไม่ใช้งานนะก็เข้าใจกันนะ ประมาณนี้นะผม ลงมานะครับผมก็คือเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ single zone นะฮะเป็นแบบ single zone นะแล้วก็ดูดิมันไม่ใช่มันจะเหมือนกับไม่ใช่กับอะไรนะอัตโนมัติดิจิตอลนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำตัวเลขเอาไว้นะผมทำให้เวลาเราปรับเนี่ย ก็ไม่ต้องเหลือบมามองหน้าจอใช่ไหม เนี่ยเวลาเราปรับนะหน้าจอมันก็แสดงผลนั่นแหละเนี่ยดูดิเวลาเราปรับเนี่ย23 24 25อ่ะมันก็แสดงผลที่หน้าจอด้วยแต่ตรงนี้มันก็ทำเป็นสัญลักษณ์ตัวเลขขึ้นมาเวลาเราปรับนะเราก็ไม่ต้องมาเหลือบมองที่หน้าปัดหน้าจอนะครับผมก็มองจากตัวเลขตรงนี้เลยก็ได้นะผมแล้วก็แรงลมก็เหมือนกัน แรงลมก็มีตัวเลขให้เนี่ยนะฮะกี่ระดับล่ะ มีตั้ง6ระดับนะครับผมเนี่ยก็ไม่ต้องมาเหลือบมองที่หน้าจอก็มองที่ตัวเลขไปเลยนะผมตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีนะผมมันไม่ได้เป็นข้อด้อยเลยแต่ว่าดีไซน์มันอาจจะดูไม่สวยเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วหน้าจอควรจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำเนาะประมาณนี้นะผมมีปลั๊ก outlet นะครับช่องใส่ของแล้วก็ ที่วางขวดน้ำขนาด 1 ลิตรนะผมวางได้แก้วเยติใส่ได้นะผมแก้วเยติใส่ได้นะเพราะว่าช่องแม่งใหญ่มากๆนะผมตรงนี้เป็นช่องวางแก้วกาแฟนะครับตรงนี้วางขวดน้ำตรงนี้วางแก้วนะฮะเพราะว่าช่องมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็มีร่องเอาไว้ใส่พวกการ์ดพวกคีย์การ์ดอะไรพวกนี้นะผม ด้านข้างกันก็คือ controller เอาไว้ควบคุมหน้าจอนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีปุ่มอะไรเนาะเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมด้านใน ที่พักแขนก็จะมีช่อง USB ให้ 2 ช่องนะผมเอาไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็เป็นกล่องเก็บของทั่วไปไม่มีอะไรนะมีที่วางแขนก็เป็นหนังบุนุ่มมาตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับสวยงามเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะผมตามสรีระแขนแต่ละท่านนะครับผมประมาณนี้นะด้านบนอีกด้านบนนี่มีกระจกตัดแสงอัตโนมัตินี่ตัดแสงอัตโนมัติเนาะแล้วก็มีนี่จุดขายเลยหลังคาสลูปโคตรเท่นะฮะ รถเบนซ์ที่มีหลังคาสลูปแบบนี้บอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะครอบครองนะฮะเนี่ยกดแค่ครั้งเดียวนะผมมันจะสไลด์เปิดไปเลย โคตรเท่อะนะแต่มันจะช้านิดหนึ่งนะฮะมันจะช้านิดหนึ่งนะประมาณนี้นะผมแต่ว่าเปิดไม่ได้สุดนะเปิดแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของสลูปนะครับผมเปิดแค่ครึ่งเดียวของสลูปเท่านั้นนะฮะไม่ได้เปิดเต็มบานจนถึงด้านหลังนะตรงนี้ก็ แอบเสียดายนิดนึงนะผมคือมันเป็นข้อจำกัดของรางสไลด์ด้วยแหละเพราะว่าหลังคามันไม่ได้กว้างมากนะฮะหลังคามันก็มีแค่นั้นแหละอย่างที่เห็นไปเมื่อตอนแรกเนาะคือถ้าทำให้มันเลื่อนสุดเลยมันก็ทำไม่ได้เพราะรางสไลด์มันโดนจำกัดด้วยขนาดหลังคานะครับผมประมาณนี้นะเวลาปิดก็กดแค่ครั้งเดียวปุ๊บเป็นแบบ one touch นะฮะกดครั้งเดียวคือกระจกปิด นะผมนะกระจกปิดกดอีกครั้งหนึ่งคือม่าน นะฮะ อีกครั้งหนึ่งคือม่านนี่มันจะมี2จังหวะนะจังหวะแรกคือกระจกจังหวะที่2คือม่านแต่ถ้าเราเปิดจังหวะแรกคือม่านจังหวะ2คือกระจกนะครับโอเคนะสำหรับการตกแต่งภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะเป็น soft touch บุนุ่มมาหมดแล้วก็ให้ฟังก์ชันมาครบนะฮะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะผมก็เป็นรถยนต์ที่ดีไซน์เนี่ยมันสปอร์ตดีนะมันดูสวยดีเวลาใครเห็นใครมองก็แบบเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะพ่อหนุ่มคนนี้ลงมาจากรถคันนี้โหมันน่าจะเอาไว้ครอบครองเหลือเกินนะฮะอะไรประมาณนั้นนะผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกคนที่เขามองนะว่ามึงอย่ามานั่งด้านหลังเลยนะฮะกูอายเขาคือมันนั่งแล้วหัวมันโขกเงี้ยก้มอย่างเงี้ยมันดันกระบาลเราอะด้านหลังนี่คือเหมาะกับคนตัวเล็กจริงๆนะครับผมคนตัวใหญ่ก็ไม่เหมาะสมนะคือถ้าคุณมีเพื่อนตัวใหญ่เยอะๆนะคันนี้เนี่ยจะไม่เหมาะอย่างแรงเลยนะผมคือนั่งคู่หน้าโอเคนั่งได้แล้วก็สบายด้วยแต่ไอ้เบาะด้านหลังเนี่ยถ้าคุณมีเพื่อนแบบไซส์แบบผมเนี่ยทุกคนเลยอะนั่งไม่ได้นะเว้ยคืออายเพื่อนตายเลยนะผมดีไซน์ข้างนอกอะสวยแต่ว่านั่งจริงๆแล้วด้านในด้านหลังเนี่ยมันแคบนะครับผมเหมาะกับคนตัวเล็กเนาะส่วนในเรื่องของฟังก์ชันให้มาเต็มให้มาครบนะครับผม cruise control มี multifunction มี paddle shift มีนะครับผมคือเป็นรถที่เน้นการขับขี่ให้มันสนุกสนานนะผมมี sport mode ให้ใช้งานมี manual mode ให้ใช้งานนะฮะคือเป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่จริงๆนะครับผมคือขับสนุกอ่ะเน้นขับสนุกขับในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือวัสดุการตกแต่งนะฮะวัสดุการตกแต่งนี่ให้มาแบบไม่กักเลยนะเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังผสมผ้าไมโครไฟเบอร์แต่ว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยเหมือนกับรถหรูแพงๆเลยอะนะมันเหมือนแบบว่าเอาหนังกับหนังกลับมาผสมกันนะมันเหมือนรถสปอร์ตอะมันดูเท่ดีนะผมแล้วก็สีโทนที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีสแตนเลสนะฮะมันดูแบบพรีเมียมไปเลยนะผมคันนี้เนี่ยบอกเลยนะผมชอบนะส่วนตัวนะผมให้คะแนนแบบแต่ถ้าเต็ม10ผมให้9คะแนนนะผมตัดคะแนนนึงคือไอ้เบาะด้านหลังนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้นะผมท่านใดที่สนใจนะผมก็ราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาทรถปี 2015 จดทะเบียน 2016 เลขไมล์ 160,000 กิโลนะผมสนใจทักมาที่ 090-101-1019 นะครับผมหรือจะมาลองขับมาลองนั่งดูมาลองสัมผัสดูว่าเอ้ยสีจริงเป็นยังไงมันสวยแค่ไหนนะผมที่โชว์รูมห้างสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com